โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา บริหารงานโดย นางไพทิพย์โกทัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า คน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยสี่ คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศสวยงาม ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นสถานศึกษา สร้างการเรียนรู้ สู่คุณภาพผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีอนาคตที่ยั่งยืน โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ได้ดำเนินการในด้านการบริหารจัดการโรงเรียนด้วยความโปร่งใส ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทุกฝ่ายปฏิบัติงานด้วยความเชื่อมั่น มีระบบ โปร่งใสตรวจสอบได้ เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก โดยมีการวางแผนการขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียน ด้วยแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุตามเป้าหมายที่ว่า ประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยใช้แนวทางการปลูกฝังวิธีคิด ปลูกฝังจิตสำนึก ให้มีวัฒนธรรม และพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต โดยดำเนินการกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้นำคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต มาเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ และมีศักยภาพพร้อมที่จะพัฒนาประเทศ โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเชื่อมโยงกับโครงการโรงเรียนสุจริต รูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการทำงานตามวงจร พี ดี ซี เอ เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมทั้ง เจ็ด กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานจัดทำและขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนกำหนดให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการอย่างชัดเจน โดยอาศัยการทำงานเป็นทีม ทุกคนรับทราบนโยบายและทำงานอย่างมีส่วนร่วม โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนในทุกกิจกรรม ภายใต้ระบบการทำงานวงจรคุณภาพ สอง กิจกรรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐ โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ได้ยึดมั่นโดยนำหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสมาปฏิบัติและพัฒนาการทำงานด้านบริหารงานต่างๆของโรงเรียนอย่างครบถ้วนทั่วถึง มีการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน อีกทั้งเป็นการตอบสนองให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้โรงเรียนได้รับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับ เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเชิงประจักษ์ สาม กิจกรรม ปปช.สปท.น้อย และ ปปช.สปท.ชุมชน โรงเรียนจัดกิจกรรม ปปช.สปท.น้อย และ ปปช.สปท.ชุมชน ภายใต้เจตจำนงสุจริตของโรงเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีความสุจริตทั้งกิจกรรมในโรงเรียน บ้าน วัด และชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้านความสุจริต โดยบูรณาการในการจัดกิจกรรมและการเรียนการสอน รวมถึงสร้างความร่วมมือจากชุมชนในการตรวจสอบความโปร่งใส ภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สี่ กิจกรรมค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดิน จัดกิจกรรมขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน โดยเน้นคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ภายใต้สภาวะสถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ในรูปแบบออนไซต์ โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบของค่ายเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ พร้อมนำกิจกรรมทั้ง ห้า ประการ มาบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านออนไลน์ และออนแฮนด์ ในรูปแบบใบความรู้ ใบงาน และวีดิทัศน์การสอน สอดแทรกหลักคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต ห้า ประการ โดยให้นักเรียน ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมส่งเสริมคุณธรรมความดี ในรูปแบบกิจกรรมของนักเรียนที่บ้าน โดยนำหลักนำเสนอในรูปแบบคลิปวิดีโอ เป็นการปลูกฝังและการดำเนินการในบริบทสถานการณ์ที่เหมาะสม นักเรียนได้เรียนรู้ควบคู่ความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว ห้า กิจกรรมเพื่อให้เกิดคุณลักษณะสุจริต โรงเรียนส่งเสริมให้มีการถอดบทเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ สร้างนวัตกรรม Best Practice โรงเรียนสุจริต เป็นงานวิจัยในชั้นเรียนเพื่อศึกษา แก้ปัญหา และร่วมหาแนวทางการพัฒนาด้านการเรียนการสอนที่บูรณาการด้านความสุจริตให้กับนักเรียน ให้บรรลุตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต และเป้าหมายที่กำหนดไว้เป็นเชิงประจักษ์ หก กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นกิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนทุกคน ได้มีความรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม โดยให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส เสมอภาคและเป็นธรรม รวมทั้งการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน อันจะนำมาซึ่งการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีในรูปแบบของชุมนุม และบูรณาการในการเรียนการสอนทุกระดับชั้น เจ็ด กิจกรรมโรงเรียนสพฐใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชัน โรงเรียนได้มีข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง เพื่อดำเนินการด้านความสุจริต มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยกำหนดเป็นมาตรการความโปร่งใสในทุกกระบวนการทำงานของโรงเรียน มีคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามอย่างต่อเนื่อง รวมถึงบูรณาการจัดกิจกรรมและการสอนให้นักเรียนได้บรรลุคุณธรรม ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต สอง การนำหลักสูตรการป้องกันทุจริตมาใช้ หลักสูตรการป้องกันทุจริต สามารถสร้างความเข้าใจและทักษะให้แก่ผู้เรียน ในเรื่องการคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ความอายและความไม่ทนต่อการทุจริต จิตพอเพียงต้านทุจริต และพลเมืองความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อร่วมป้องกันและต่อต้านการทุจริต มิให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในสังคมไทย ร่วมสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริต ซึ่งเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีเนื้อหาประกอบ สี่ หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต สาม สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต สี่ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทุกเนื้อหามีกิจกรรมมีสื่อพร้อมใช้ สะดวกต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับครูผู้สอน โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์นำหลักสูตรการป้องกันการทุจริต บูรณาการการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดการเรียนการสอนได้ไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด โดยสอนออนไลน์ให้กับนักเรียน ด้วยปัญหาด้านอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนไม่พร้อม การสื่อสารโดยใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียนไม่เสถียร โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ก็ยังมุ่งมั่นปลูกฝังนักเรียนในเรื่องการป้องกันการทุจริตต่อไป จากการดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริต และนำหลักสูตรการป้องกันการทุจริตมาขับเคลื่อน ได้จัดกิจกรรม มุ่งปลูกฝังคุณธรรมให้ผู้เรียนมีความตระหนักและเห็นคุณค่าของตนเอง เน้นให้ผู้เรียนมีความเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยใช้เสริมแรงทางบวกเป็นฐานในการดำเนินกิจกรรมทั้งสองกิจกรรม เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดี มีการคิดอย่างเป็นระบบ คิดแยกแยะ คิดพิจารณาไตร่ตรอง มีเหตุผล รู้จักคิด รู้จักการใช้สติปัญญา มีความอายและความไม่ทนต่อการทุจริต มีจิตพอเพียงต้านทุจริต และเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการป้องกันการทุจริต สเต็มศึกษา วิทยาการคำนวณ การจัดการเรียนการสอนตามทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การทำโครงงาน กิจกรรมชุมนุม การศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด และการบูรณาการในกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียน ภายใต้เจตจำนงสุจริตของโรงเรียน อันเป็นปณิธานมุ่งมั่นแน่วแน่ของผู้บริหาร ครู และบุคลากรโรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ซึ่งผลของการจัดกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมคือ โครงการโรงเรียนสุจริต และหลักสูตรต้านทุจริต ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางหลักการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้ อันจะส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต และเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลอย่างมีคุณค่า ตามพระราชดำรัสของพ่อหลวงในรัชกาลที่เก้า ที่ทรงพระราชทานไว้ว่า ช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง ครอบครัวโรงเรียนวัดยางเอน จะขอน้อมนำกระแสพระราชดำรัสนี้ นำมาร่วมกันพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้เกิดความยั่งยืนสืบไป
มาเถิดพวกเราโรงเรียนวัดยางเอน พวกเรามุ่งเน้นภาคเพียรในการงาน ซื่อสัตย์สุจริต จิตตั้งปณิธาน เพื่อการศึกษาทุกระดับกับทุกคน สัญลักษณ์